อ่า
ดูพริกดิ เลิศนะ
ครับ
ความหล่อทะลุจอเลยไหนคนไหนหล่อ
<chuckles> ยืน ยืนอยู่คนเดียว <chuckles>
<laughs> ยืนอยู่คนเดียว
มันมีน้ำตาลปั่นฉึกฉักเหมือนหนูนะ
ไหนลูกครับ
ใช่ใช่
ของหนูไม่ได้เคี่ยวหนูปั่น
หนูไปมัดถุงให้น้องเขาดิ น้องนัดไม่อยู่ไปมัดถุงหน่อย เร็วๆไปมัดถุงแทนหน่อยเอากลวยเอากลวยรองถุงเนี่ย
ยำไหมครับ
เออช่วยน้องหน่อย เออนั่นแหละมีกลวยอยู่กลวยปลาร้ากลวยแม่ปลาร้าดูด้วยนะ <laughs> เจ๊กี้
อันนี้ครับ
เออ นี่
อันนะครับปลาร้า
หัดไว้หัดไว้หนู
ซ้อมไว้
สั่งมาแล้ว รับอะไรดีครับ
ยำอะไรดีครับ ภาพเสียงชัดนะครับ
ครับ
นี่
ครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ ใช่ครับ
ได้เยอะมาก
ครับ สักครู่นะครับ ครับ
อ๋อมัดแต่ถุงครับไม่ได้จับอะไรนะ
ลูกค้ารับจานด้วยไหมครับ
นี่เจ๊กีเจ๊กีนี่ <laughs> เป็นไงเจ๊ ใส่ถุงเลยหนูอย่างเดียว
ครับ
นี่ไงหนู
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ได้เยอะนะร้อยห้าสิบบาท
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มาก
รวมทะเลนะ
ยำน่าทานมากเลยค่ะ
ลูกค้าเผ็ดไหมครับ นะครับ รวมทะเลไม่ปลาร้าครับ
รวมทะเลไม่ปลาร้า
ไข่แดง
เอายำรวมทะเลค่ะ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้านิดนึง เผ็ดเผ็ดอะไร เผ็ดน้อย
ได้ครับ
เผ็ดน้อยนะครับปลาร้าเอ้ยใส่ถุงใส่จานดีครับ ใส่ถุงครับ สักครู่นะครับ
ได้ครับ
โหดูกุ้งนะทุกคนใหญ่มาก
ตัวอย่างใหญ่อะ ได้ครับผม
ได้ครับ
สองห้าครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
พี่หนุ่มกินกุ้งไปตัวเดียวอิ่มสามวันเลย
จุกจุก
<laughs>
ประมาณแบบเท่าไหร่ครับ
อา สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็ได้
เอายำ อ๋อรวมกัน
อะไรดีครับ หมูกรอบใส่น้ำปลาร้าไหมครับ กลับบ้านทานนี่ครับ ร้อยยี่สิบบาทครับ มีอยู่สองคิวครับลูกค้า ยำทะเลไม่ปลาร้าครับ
เอาไปร้อยห้าสิบบาท
ได้ครับ พิเศษนะครับ
พอแล้วเอส จะเอาหมูกรอบอยู่ จะฆ่ามัน
ถุงใหญ่ ได้ครับ
รวมเลย ไม่ล้าเนาะ
ไม่ใส่ปลาร้า รับอะไรดีครับ เรียบร้อยครับ รวมทะเลครับ
ทะเลไม่ปลาร้านี่ถุงใหญ่ๆเลยนะ
ต่อไปรวมทะเลปลาร้าครับ
ทีนี้เป็นรวมทะเลปลาร้า
ลูกค้าระบุได้นะครับ เอาลูกค้าสั่งแล้ว ลูกค้าเอาเผ็ดปานกลางนะครับ
เผ็ดน้อย
เอาเผ็ดน้อยนะครับ
ของพี่ดู YouTube ตัวเองเผ็ดมาก
ทำใหม่ ทำใหม่ครับ <laughs> ทำไปแล้ว
ไม่ไม่ฝากบอกน้องแล้วเผ็ดน้อย
ดูยูทูบตัวเองเผ็ดมาก
เอาดู YouTube ตัวเองเผ็ดมาก
ได้ครับ ครับ เดี๋ยวไว้ยำชุดใหม่ครับ อันนี้ลูกค้าเผ็ดน้อย
อืม
ลูกค้ารับช้อนหรือคู่ครับ
ได้ครับ ครับ เปลี่ยนเป็นเผ็ดน้อยครับ
วันนี้ลูกค้าดู YouTube มา
อืม
เนาะ
ใช่ครับ เอฟ ซี พี่หนุ่มนะครับ
น่าจะอยู่แถวนี้นะ
ใช่ครับ ฮะ
ห้าเจ็ดไม้ร้อย
เอา ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร อะไรนิดนึงทำใหม่ดิสัน ไม่บอก สองถุงแล้ว <laughs> ก็ต้องบอกเนาะ
สั่งได้เลยนะครับ
ให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นปลาร้านิดนึงครับ
ปลาร้านิดเดียว เผ็ดน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนมาห้าบาทห้าบาทบางทีมันก็ไปตามทวงห้าบาท เขาบอกว่ากวาดทุกไม้ ใครบอกแม่ค้า
ยำไหมครับ อะไรครับ
สวัสดีครับ
กุ้งสุกหมูกรอบนะครับ ครับสองร้อยห้าสิบ ปลาร้าไหมครับ ถ้าใส่ถุงใส่จานครับ ได้ครับ
เอาเอาเหมือนฝนจะตกเลยเนาะ
ใช่ครับผมไม่มีลมเลยครับ
เออลมไม่มีเลย
ต่อไป
หมูกรอบปลาร้าใส่จาน
โอเคเนาะ โอเค
นี่ยังไง ดูมันบ้าง จะซื้อให้พ่อไหมล่ะ
รวมทะเลครับ
นี่รวมทะเล สองร้อยห้าสิบบาท
หมูกรอบปลาร้าครับ
ต่อด้วยหมูกรอบปลาร้า
ได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่ไปดูยูทูบใหม่
ครับ
ครับ
แสดงว่าอยู่แถวนี้นะน้องนัทนะ
ได้ครับ สักครู่นะครับ
อันนี้ยำอะไรน้องนัท
ยำหมูกรอบปลาร้าครับ
เอาหมูกรอบปลาร้า เจ๊อยู่นู่นครับ
อะไรนะ อ๋อใส่จาน ครับได้
กุ้งสุกหมูกรอบนะครับ
กรอบครับ
กุ้งสุกหมูกรอบปลาร้าบอ
หมูกรอบปลาร้า
สุกหมูกรอบปลาร้าครับ
ไม่แอบจดสูตรไปนะเนี่ย
ของครับสองร้อยพอดีครับ
สองร้อยพอดี
นี่หมูกรอบสองชุดเหรอ สองชุดเลยเหรอน้องรุธ
อ๋อคนคนละเจ้ากันครับพี่หนุ่ม
อ๋อคนละเจ้า
ได้ครับ
อืม
นะครับ
นี่อืม
ครับสวัสดีครับ
ฉ่ำเนาะ
ขอบคุณนะครับ ได้แล้วครับลูกค้าได้ครับขอบคุณครับ
พิมพ์ว่าอะไรนะ
อืม
เจขี้กิ
เจ๊ขี้เกรงใจ
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ ได้ครับ ลูกค้าเผ็ดไหมครับ เผ็ดปานกลางนะครับ ได้ครับ ไม่ใส่ปลาร้าครับยำตามใจครับ
ยำตามใจ
ได้ครับ กุ้งสดไข่แดงแมงกะพรุนปูม้า
เรายังไม่เคยชิมน้ำยำที่ไม่ปลาร้าเลยเนาะ
อืม
แต่ก็อิ่มแล้ว แต่ก็อยากชิม
ช้อนเลย
แมงกะพรุนปูม้าสองร้อยห้าสิบนะ
เร็วเจ๊เก
ไม่ใส่ข้าวโพดนะ
โอเค
เทดีๆนะ
ไม่ปลาร้าครับ
อยากชิมแบบไม่ปลาร้า
อ๋อครับ ได้ไหมครับพี่
คล้าย
ได้ไหมครับ? <chuckles>
เนื้อไม่ติดหวาน
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ส่วนมากยำคนกลัวหวาน
มีแต่ มีแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เอาเปรี้ยว <chuckles>
อืม
นะครับ ที่ร้าน
แต่ลูกค้าเดี๋ยวนี้เริ่มเขากินยำไม่ติดหวานแล้วนะ
ใช่ครับพี่
ส่วนมากเขาก็บอกว่าไม่หวานมากนะไม่หวานไม่หวาน
ส่วนมากจะเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเปรี้ยว
เหมือนเราส้มตำ
อย่างงี้ครับ
ใช่ แต่ที่ร้านก็ทำไม่หวานมากเหมือนกัน
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
ไม่ใส่ข้าวโพด
ครับผม ลูกค้าไม่ใส่ข้าวโพดครับ
ลูกค้าไม่เอาข้าวโพดนะครับ
เยอะมาก
เรียบร้อยครับ
อันนี้ทะเลรวมเหรอ
อันนี้ยำ
ไม่ใช่
ตามใจ
ตามใจครับ
จำใจ ได้เยอะนะเนี่ยสองร้อยเหรอครับ
อันนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม
ใช่ครับ พี่
เลิศ ถุงใหญ่มากนะ
ครับ
ประมาณหกสอง
อันนี้ของลูกค้า เผื่อมีคนสั่ง
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากดูคลิปด้วยนะครับ